ข้อสงสัยถึงกรณีที่กกต.นะคะไม่ยอมประกาศรายชื่อสสเขตทั้ง 335 เขตที่เสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการรอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนะคะหรือไม่ก็เพื่อสร้างสุญญากาศทางการเมืองจึงต้องแช่เย็นเอาไว้ก่อนติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าว หัวเขียว เรื่อง แช่เย็น ผลกระทบจากวิกฤตการเมืองที่ยุ่งเป็นฝอยขัดหม้อทำให้ศึกเลือกตั้งสวชุดใหม่ไม่คึกคัก เข้มข้นเร้าใจเหมือนที่ผ่านมา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า 77 จังหวัดทั่วประเทศ มียอดผู้สมัครเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเพียง 457 คน แม่ลูกจันทร์ไม่คาดคิดว่ากรุงเทพสนามปราบเซียนจะมีผู้สมัครเลือกตั้งกระจุ๋มกระจิ๋มแค่ 18 คน น้อยกว่าครั้งก่อนที่มีคนดังลงสมัครชิงเก้าอี้สวกทมถึง 38 คน ข้อสำคัญผู้สมัครสวชุดใหม่ก็ไม่โดดเด่นกระเด้งดึงอย่างที่เคย ไม่มีสักคนเดียวที่เปิดตัวออกมาแล้วเรียกเสียงฮือฮา ไม่มีสักคนเดียวที่กระตุ้นต่อมอยากเลือกตั้งให้ทำงาน ศึกเลือกตั้งสววันที่ 30 มีนาคมมีแนวโน้มว่าจะจืดชืดเหมือนแกงจืดลืมใส่น้ำปลา อย่างไรก็ตามแม่ลูกจันทร์มั่นใจว่าการเลือกตั้งสว 77 จังหวัดทั่วประเทศจะผ่านไปด้วยความเรียบร้อยดี ไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้งให้เกิดความวุ่นวายเหมือนการเลือกตั้งสสอย่างแน่นอน อันหนึ่งนับตั้งแต่วันเลือกตั้งสสจนถึงวันนี้ เวลาผ่านไปครบ1 เดือนเต็มบวกเศษอีก 7 วันแต่จนป่านนี้กกต.ยังไม่ยอมประกาศผลเลือกตั้งสสสักที ทั้งๆที่มีประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยกว่า 20 ล้านคน ทั้งๆที่การเลือกตั้งสสเสร็จเรียบร้อยไปแล้วกว่า 80% เหลืออีกเพียง 40 เขตจาก 375 เขตเท่านั้นที่ยังไม่สมบูรณ์ แม่ลูกจันทร์กระชุ่นประธานกกต.นายศุภชัยสมเจริญต้องประกาศผลการเลือกตั้งสสเขตที่เสร็จเรียบร้อยโดยเร็ว เพราะไม่มีเหตุผลที่กกต.จะยึกยึกยักยักให้เสียเวลา โดยเฉพาะสสเขต ซึ่งกกต.ยังไม่ประกาศรายชื่อแม้แต่คนเดียว ทั้งๆที่วันนี้กกต.สามารถประกาศรายชื่อสสชุดแรกได้แล้ว 335 เขต ซึ่งจะทำให้มีสสชุดแรกในสภาแล้ว 335 คน ถามว่ากกต.เอาผลเลือกตั้งสสเขตแช่ตู้เย็นไว้เพื่ออะไร ทำไมกกต.ไม่ทยอยประกาศผลการเลือกตั้งสสเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 95% เพื่อเปิดประชุมสภานัดแรกโดยไม่ชักช้าร่ำไร ขอย้ำอีกครั้งว่าไม่มีเหตุผลที่กกต.ไม่ประกาศผลเลือกตั้งสสเขตที่เสร็จแล้วกว่า 80% ไม่มีความจำเป็นที่กกต.จะอ้างว่าต้องรอให้เลือกตั้งเสร็จครบทุกเขตก่อนแล้วค่อยประกาศผลเลือกตั้งสสพร้อมกัน ยกเว้นกกต.มีเป้าหมายซ่อนเร้นทางการเมือง 1. เพื่อรอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ 2. เพื่อสร้างเงื่อนไขให้เกิดสุญญากาศทางการเมือง แม่ลูกจันทร์ยืนยันว่ากกต.ควรจัดเลือกตั้งซ่อมสสในเขตที่ต้องเลือกตั้งใหม่พร้อมกันวันเดียวกับการเลือกตั้งสวเพราะถ้าเลือกสวและสสวันเดียวกันจะไม่มีม็อบไปขัดขวางการเลือกตั้งอย่างแน่นอน ข้อดีของการจัดการเลือกตั้งสสสว 2 in 1 จะประหยัดงบเลือกตั้งซึ่งมาจากภาษีประชาชนได้อีกก้อนโต แถมถ้าจัดเลือกตั้งสสกับสววันเดียวกันก็จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องเสียเวลาทำมาหากินต้องถอดสังขารไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง2ครั้ง2ครา สรุปว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่กกต.จะไม่จัดเลือกตั้งซ่อมสสพร้อมกันวันเดียวกันกับการเลือกตั้งสว เห็นชัดๆอยู่แล้วไม่ต้องเถียงให้เสียเวลา